ตี 4กว่าๆก็เดินทางไปเมืองนคร ตอนนี้ผมอยู่ที่ ถนนห้วยยอดระหว่าง สิเกาไป วังวิเศษแล้วก็สู่ห้วยยอด เดี๋ยวเข้าห้วยยอดเสร็จแล้วแล้วก็ ไปสี่แยกอันดามันก็ไปต่อทุ่งสงเลยทุ่งสงไปหน่อยก็ถึงจันดี เดี๋ยวมาคอยชมและก็ติดตามนะครับ บรรยากาศ ระหว่างก่อนถึงจันดีนะครับ ก็ตอนนี้ผมมาถึง ทุ่งสงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถนนสายทุ่งสงไปกทม ระหว่าง ทุ่งสงไปจันดีประมาณ 20 กิโลนะครับ เดี๋ยวจะตรงไปแล้วก็ไปยูเทิร์นที่ปั๊มปตท. โอเค มาคอยชมและคอยติดตามบรรยากาศที่เมืองจันดีตอนเช้าๆครับที่สถานีรถไฟ โอเค เดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับ แต่ก่อนจะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับผมได้ทำคลิป IFC ได้ชมกันต่อๆไปนะครับ โอเค เราไปชมกันเลยไป เติมแก๊สก่อนเติมน้ำมันก่อนนะครับ ที่ปั๊มปตท.ก็จุดนี้ไปอีกไม่นานก็จะถึงนะครับเดี๋ยวไปยูเทิร์นด้านขวามือเข้าไป บ้านจันดีครับท่านผู้ชม สถานีรถไฟบ้านจันดีนะครับ ครับตอนนี้เดินทางมาถึงสถานีรถไฟจันดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีตลาดใหญ่เลยนะครับ ตลาดวันศุกร์วันนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ย เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถนะครับนนครับ นะครับก็นะครับ เจอตลาดนะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถจุดนี้เลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห โอเค ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานีรถไฟ จันดี โอเค เดี๋ยวลงไปดูไป ครับก็ตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่นะครับสถานีรถไฟจันดีนะครับท่านผู้ชมเนี่ยสถานีรถไฟจันดี ก็ถ้าตรงมุ่งหน้าตรงไปที่สถานีแล้วก็ จะไปสู่เมืองทุ่งสงนะครับเนี่ยครับมาจากกรุงเทพมาจากฝั่งนู้นเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็เนี่ยครับมีที่จอดรถพร้อมเลยแหละเนี่ยจอดรถอยู่ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับเขาจะมีตลาดอยู่ครับท่านผู้ชม ตลาด วันศุกร์นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเข้าไปชมตลาดนี้ครับ ตลาดยามบ่ายอันนี้ตลาดพอเพียงตอนเย็นๆแต่นี้จะเป็นวันนี้จะเป็นตลาดเช้านะครับท่านผู้ชมนู่นตลาดเช้าก็จะยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ยาวสถานีรถไฟแล้ว ก็ยังมาเพิ่มเป็นตลาด เช้าๆช่วงวันศุกร์นะครับตลาดเช้าๆช่วงวันศุกร์ นี่ครับ มีของขายมากมายเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ครับนี้ในตลาดนะครับนี่ครับก็จะมีของขายมากมายเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ถนนเลียบทางรถไฟเลยนะครับท่านผู้ชม นี่พวกเสื้อผ้าใหม่ๆอยู่ฝั่งนี้ของใหม่ๆอยู่ฝั่งนู้นพวกอาหารสดๆฝั่งนู้นหมดเลยนะครับแต่ฝั่งนี้จะเป็นโซนพวก ของเก่า พวกเสื้อผ้าเก่าๆมือสองครับ แล้วก็บนถนนครับก็จะมีพวกแม่ค้าจะมาลงของกันด้วยนะครับในช่วงบนถนนสองฝั่งเลยนะครับท่านผู้ชมนี่สองฝั่งแม่ค้าจะมาลงของกัน เนี่ยอยู่หน้าเซเว่นนะครับหน้าเซเว่น ของจะขายกันทั้งสองฝั่งบนถนนเลยนะครับ มีรองเท้า มือสอง เสื้อผ้านะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีนะครับฝั่งนู้น พวกหมวกนะครับตลาดจันดีวัน ศุกร์นะครับท่านผู้ชมวันศุกร์ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมนี่พวกนาฬิกาก็มีนะครับนาฬิกามือสองโบราณ พวกกระเป๋าเครื่องหนัง เพื่อนยังไม่ลงครับเดี๋ยวสักพัก เนี่ยมาเจอเพื่อนนะครับมีทีมงานนะครับก็จัดที่ไว้เรียบร้อยเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ของขายมากมายเลยเนี่ยมีเครื่องหนังกระเป๋า โอ้โหสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูอีก ครั้งพอดีเพื่อนยังลงไม่เสร็จนะครับลงไม่เสร็จ นี่พวกเข็มขัดอะไรเก่าๆ เนี่ยสวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นงานแฮนด์เมดเลยนะครับ เดี๋ยว สายๆครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศดูนะครับว่า จะมีอะไรกันบ้างในตลาดครับเพราะว่าช่วงนี้แม่ค้ากำลังเริ่มทยอยลงกันนะครับ เดี๋ยวพาเดิน ดูฝั่งนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ มีร้านกาแฟครับร้านกาแฟตะกี้ก็ทานมาแล้วกาแฟนะครับกาแฟละมุนชาละมุน ในตลาดจันดีตอนวัน ช่วงเช้าวันศุกร์นะครับตลาดก็จะ เริ่มตั้งแต่ตี 5นะครับตี 5ถึง บ่ายๆนะครับแม่ค้าก็จะเก็บกัน เดี๋ยวเดินไปถึงจุดนี้ก่อนเดี๋ยวจะเดินเข้าไปด้านในดูนะครับว่า มีโอ้โหนู่นครับเสื้อผ้าเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมดูนะครับ นะครับพวกเสื้อผ้าพวกกางเกง มือสองนะครับ นี่เดี๋ยวสักพักคนจะเยอะมากนะครับตลาดนี้นะครับท่านผู้ชม นี่พวก กางเกง นี่ครับมีครบเลยแหละตลาดนี้นะครับ พวกผ้ามือสองของเก่าๆนี่ครับ ท่านผู้ชม ก็ได้เดินตอนเช้าเดี๋ยวสักพักผมจะไปลงของอีกนะครับท่านผู้ชมนี่ช่วงเช้าๆ แม่ค้าก็เริ่มจะลงของกันนะครับ ตลาดจันดีนะครับท่านผู้ชมนี่ กางเกงนะครับ กางเกงโอ้โหยุค90เลยนะครับ เนี่ยรองเท้า โอ้ย เนี่ยพวกเสื้อผ้ามือสองครับท่านผู้ชม เสื้อผ้าตัวละ10 บาท10 บาทนะครับ วันนี้ไม่รู้จะได้อะไรติดไม้ติดมือไป ครับผู้คนก็เริ่มทยอยเพราะ วันนี้ก็ได้กรีดยางครับก็ได้กรีดยางคนก็ ออกสายนะครับ ออกสาย รอวันนี้ ฝนตกนะครับฝนตก นะครับ ของเยอะมากครับแต่เป็นของเยอะนะ นู่นร้านนู้นนะครับร้านรองเท้า ร้านรองเท้านี่ขายดีมากเลยเลยครับท่านผู้ชมเพราะ ไม่แพงด้วยนะครับไม่แพง แต่ตอนนี้ แม่ค้าก็ นะครับรองเท้าสวยๆเลยนะครับ นี่รองเท้า แต่ละคู่ละ100
แบบไหนอ่ะ ไปอยู่ห้างกับบรรลุ
นู่นครับร้านนู้นแหละครับขายดีขายดีเลยรองเท้าโอ้โหนู่นครับผู้คนกำลังเลือกกันเลยนะครับท่านนู่น เลือกกันเลยนู่นโอ้โหนู่นครับ นี่รองเท้าสวยๆเลย เดี๋ยวหาไว้ใส่สักคู่
กระเป๋าอยู่ด้านหน้านะคะกระเป๋าใหญ่อยู่ด้านหน้า
ครับ
มาขึ้นไปด้านหน้ากระเป๋า
เนี่ยค่ะว่า
นี่ครับเขาจะปิดถนนเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นถนนสาย รองครับนี่สายนี้จะไปตลาดนะครับท่านผู้ชมไปตลาด นะครับพวกกางเกงรีวายนะครับรีวายพวก ยุค90สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ
ด้วย
ด้วยอย่างนี้ โอ้หามเลยปะเนี่ย
อันนี้มันยิงเกลียวกันนะ
ยิงเกลียวกัน
ไม่นี่มันคนลุ้นกัน
คนลุ้นกัน
เดียว กล้องไอ้ยิงเกลียวนี่มันกล้องมันตัด
นะครับก็มาถึงเมืองจันดีนะครับก็เดินแล้วเดินตะกี้เดินตลาดนะครับก็เพื่อนวางของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมีเครื่องหนังนะครับ นี่เครื่องหนังเก่าๆโบราณนี่ครับหนังแท้ๆเลยนะครับไม่เก่าโบราณหรอกแต่หนังแท้ๆเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่หนังเทียมนะครับนี่หนังแท้ทุกใบเลยนะครับนี่ทุกใบเลยแล้วก็เนี่ย เข็มขัดกระเป๋านะครับ กระเป๋าหนังโอ้โหหนังแบบเย็บเองทั้งนั้นเลยนี่หัวทำเองเลยนะครับนี่ เพื่อนที่นครนะครับพี่อาเพื่อนกันสมัยโอ้โหหลายปีแล้วนะครับพบกันมาเก็บของได้สวยอยู่นะครับหัวเข็มขัดซื้อมาลูกเลยโอ้สวยมากสวยงามมากเลยนะครับ นี่อยู่ที่เมือง จันดีเลยครับสวยๆเลยครับท่านผู้ชมนี่สวยๆเลยแหละ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหแต่ละ ชิ้นแต่ละชิ้นโอ้โหสุดยอด นี่หัวเข็มขัดทำเองทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ทำเองนั้นเลยนะครับ โอ้นี่ครับท่านผู้ชมทำเอง อ่านสวยๆ กลางๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่กระป๋อง ชมตอนนี้เวลาก็8 โมงกว่าๆครับเนี่ยครับตลาดก็จะอยู่เลียบทางรถไฟเลย ตลาดวันศุกร์ตลาดเช้าครับโอ้โหแม่ค้าเยอะมากครับท่านผู้ชม นู่นยาวเป็น กิโลเกือบกิโลเลยครับนู่นยาวไปสุดนู้นเลยนะครับนี่สถานีรถไฟฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีลานจอดรถพร้อมเลยนะครับใครที่จะมาก็มาจอดรถจุดนี้ได้แล้วก็ เดินข้าม ทางรถไฟไปนะครับ นี่จุดทางรถไฟ กับนี่ขอนรถไฟครับท่านผู้ชมนี่ ครับโอ้โหนี่ สีแล้วก็แม่ค้าก็จะลงของกันเต็มเลยนะครับตอนนี้เวลาก็ ตะกี้ก็เดินไปรอบนึงแล้วแม่ค้าก็ ทยอยลงของกันนะครับแต่ตอนนี้แม่ค้าก็ลงกัน เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้ว นี่ครับก็เดินอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับ ที่ตลาดเลียบทางรถไฟ จันดีนะครับท่านผู้ชมนี่แถวนี้ย่านนี้จะเป็นเสื้อผ้าใหม่ๆทั้งนั้นนะครับของใหม่ๆจะอยู่โซนฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม โซนใหม่ๆเนี่ยครับมีครบเลยแหละ นะครับ เลียบทางรถไฟเลย ถ้าตรงไปจะเป็นตลาดสดนะครับตลาดสด ตลาดสด เดี๋ยวจะเดิน ไปชมบรรยากาศพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ นะครับตลาดวันศุกร์ ตลาดจันดีเลียบทางรถไฟ นี่ครับจุดนี้ทางรถไฟสถานีรถไฟฝั่งนู้นนะครับนู่น ที่ กับคลองจันดีนะครับ โอ้โหตลาดใหญ่มากเลยนะครับ ตลาดก็ใหญ่มาก ข้ามฝั่งบนถนนเขาจะมีของขายด้วยนะครับ บนถนนสองฝั่งเลยนะครับ สองฝั่งเลยก็จะมี ขายของพวกไก่ทอดพวก มีครบเลยนะครับ
บางคนนี้เร่งเรื่องดัดร่วงบางคนอาบน้ำเลย โลมาแบบ โลมาไม่ว่าลาโลทุกวัน โลทุกวันไม่ว่าลาเลือดจะโอ้ทุกวัน
บนถนนก็จะมีของขาย ทั้งสองฝั่งถนนเลยนะครับ รถจะวิ่งเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมรถวิ่งได้นะครับวิ่งได้ส่วนทางได้ วิ่งเรื่อยๆแต่ว่านะครับเขาจะไม่ขับเร็วเพราะเราวันนี้ตรงกับวันตลาดนัดนะครับ นี่ก็ขนม คนก็ออกกัน เยอะแล้วครับ จะออกมาเดิน ตลาดกันเพราะว่าวันนี้ก็ได้กรีดยางครับท่านผู้ชม ครับตลาดจันดีก็ตอนเย็นๆก็มีทุเรียน เหยียบดุมเบือนไม่เอาลาวโอ้โหขอบใจมากๆเด้อ นี่เบือนใจดุมตรงเรื่องไงโอ้โหขอบใจขอบใจ เนี่ยเครื่องนั่งทำเองกันทำมือกัน ทำมือ ลูกมาได้โหลแรงไรนี่นะ โอ้ น้ำมันได้โหลเลินได้เนาะ
มันอากาศเก็บ
เออ
ทำไมพวกไม้เราอย่างนี้
ครับก็ตอนนี้แม่ค้าก็ เริ่มจะเก็บของกันแล้วนะครับเพราะว่าเวลาขอเนี้ย 10:50แล้วนะครับ เนี่ยได้เก็บของทยอยเก็บของกันแล้วนะครับเพราะว่า สายแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ โอเคนะครับก็คลิปนี้ ก็จบก่อนก็จบแค่นี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ กลับรถมาทางลานสกาอำเภอลานสกาเดี๋ยวแวะ ที่บรรยากาศที่สวยที่สุดในภาคใต้เลยนะครับเดี๋ยวเสร็จภารกิจเสร็จแล้วก็ไปละหมาดก็มานอนที่เมืองนครแล้วก็พรุ่งนี้เช้าไปต่อกันที่ ตลาดใหญ่ที่สุดของเมืองนครคอยชมและคอยติดตามกันนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ